สวัสดีเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ หลังจากที่มีการเปรียบเทียบ M9540 กับ M9808 ไปแล้ว คลิปนี้เรามาเทียบกันกับ M108S กับ M9808 กันบ้างนะครับ มีลูกค้าหลายๆท่าน สอบถามนะครับว่า ตัวใหม่ 9808 นั้น มีขนาด ใหญ่เทียบเท่ากับ M108 หรือเปล่านะครับ เรามาให้ชม เทียบคู่กันเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็น M108S ยังคงเป็นพี่ใหญ่ ในตระกูล M อยู่นะครับ ยังเป็นรุ่นใหญ่อยู่ ดูด้านหน้านะครับ ของตัว108ด้านหน้าก็ยังคง กว้าง แล้วก็ ยาวกว่า ตัว M98 นะครับ ตัว M108 กับ M98 นะครับ เทียบกันด้านหน้าใบมีดก่อน แล้วก็ตัวกาดนะครับ กาดหน้าแล้วก็ไฟหน้า ของตัว 98 กาดหน้าไฟหน้า ของตัว108ใบมีดของ108ก็ยังสูงกว่านะครับ สูงกว่าแล้วก็กว้างกว่า คือโตกว่า ด้วยแรงม้าอยู่แล้วนะครับ มิติความสูง ถ้ามองจากสายตานะครับ ช่วงหน้าของ108จะสูงกว่าแต่เมื่อสโลป เข้ามา หาตัวรถ ตัว98คันนี้ก็เกือบ ความสูงเกือบเท่าตัว108เลยนะครับ แต่โดยรวมแล้วตัว108ก็ยังสูงกว่า เล็กน้อย ช่วงบังโคลน ของตัว108ก็ยังสูงกว่าตัว98นะครับ เทียบให้ เห็นเลยนะครับว่า108ยังสูงกว่า ตัว M9808 จะมาแทน M9540 นะครับ ไม่ได้มาแทน M108 แต่อย่างใด นั่นหมายความว่า M108 ก็ยังคงเป็นพี่ใหญ่ ของแทรกเตอร์รุ่น M อยู่ จะไม่นับ M135X นะครับ เพราะว่ารุ่นนั้น เป็นรุ่น พิเศษของรุ่น M ไป ด้านท้ายก็จะสังเกตเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า ตัว108นั้นจะสูงกว่าโตกว่าด้วยขนาดไซส์ยาง และยังคงเอกลักษณ์ที่ไฟท้าย ยังอยู่ที่บังโคลน ให้ความสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ตัวเบาะก็สามารถปรับความ นิ่มได้ จากด้านหลัง ในขณะที่ ตัว 98 ปรับความนิ่มของเบาะได้จาก ด้านหน้าตรงกลางระหว่างขาช่วงที่เรานั่งนะครับ108 จะมี เหล็กเป็นบาร์จับซ้ายขวา จับได้ ทุกมุมทุกองศา เกียร์ก็เป็นเกียร์ swing shift เป็น 18 เกียร์เดินหน้า 18 เกียร์ถอยหลัง กลับมาที่ตัว 9808 มีบาร์ทางขึ้นเหมือนกันนะครับ 108 ก็มี 98 ก็มี แต่ตัวบังโคลนซ้ายขวาก็จะมีบาร์ จับมาให้ จะไม่ได้เป็นเหล็กเหมือนตัว M108 นะครับ สรุปแล้ว มิติตัวรถของตัว 108 ก็ยังคง ใหญ่โตกว่าตัว 98 นะครับ สำหรับลูกค้าที่ สงสัย ตอนนี้ก็คลายความสงสัยได้เลยนะครับว่า M108 ยังคงมีจำหน่ายปกตินะครับ ส่วนที่หายไปคือ M9540 M8540 นะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ มาให้เพื่อนๆชม ฝั่งซ้ายของตัว108กันสักเล็กน้อย อาจจะมีหลายๆช่องเคยทำตัว108ไปแล้วนะครับ ก็ไหนๆก็เทียบกันแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกทีนึง ทางขึ้นนะครับ ก็อยู่ฝั่งเดียวกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยเกี่ยวกับแทรกเตอร์รุ่นใหม่ก็คอมเมนต์สอบถามมาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ